สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับผม1 Honda BigWing เชียงใหม่นะครับวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวฮะ วันนี้ผมมีเซลล์นะครับเซลล์ที่ขายรถที่ Honda BigWing ด้วยคนนึงนะครับมาแนะนำครับเชิญครับผมเชิญครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยนี่ฮะ เซลล์ต้นครับผม นะฮะเป็นหนึ่งเซลล์ที่ ขายได้ค่อนข้างเยี่ยมนะครับแล้วก็ให้ข้อมูลได้ค่อนข้าง ดีในระดับเลยนะครับแล้วก็วันนี้นอกจากเซลล์ต้นที่จะมาอยู่กับผมวันนี้แล้วเนี่ยก็จะมีรถนะครับ2รุ่นด้วยกันที่ผมจะมาแนะนำนะครับนั่นก็คือข้างหลังผมเลยฮะนี่เลยครับ Honda CRF 300L นะครับแล้วก็ Rally นะฮะมีทั้งน้องเล็กแล้วก็พี่ใหญ่เลยนะครับเซลล์ต้นครับ เอาราคามาก่อนนะเริ่มจากราคาตัว L นี้ก่อน
ครับ
ราคามันเท่าไหร่ครับต้นเท่าไหร่
ราคาตัวเนี้ยครับมันอยู่ที่145,800
800 บาทโอ้โห เอื้อมถึง นะถือว่าเป็นราคาที่เอื้อมถึงนะครับไม่แพงมากเกินไปคือแสนนิดๆนะมันมีดียังไงเอาตรงเนี้ยคือผมไม่ค่อยถนัดด้วยถ้าเอาตรงตั้งแต่ผมศึกษามาเนี่ยผมก็จะศึกษาพวกสายสปอร์ตซะเยอะนะครับแต่พอมาเป็นสายมอเตอร์คอร์สสาย motard แบบนี้เนี่ยผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ก็ต้องได้ตัวช่วยนะครับที่เป็นเซลล์ต้นมาช่วย ดูว่าอารมณ์การขับขี่ยังไงเพราะว่าพื้นฐานเซลล์ต้นขี่รถอะไรอยู่
ตอนนี้ผมขับตัว CRF 200L
250L นะตอนนี้ขี่
ใช่ใช่
250L อยู่เพราะฉะนั้นเซลล์ต้นเนี่ยก็จะรู้นะครับรู้ถึงอารมณ์การขับขี่ของรถรูปแบบอย่างนี้เป็นอย่างดีนะครับนะ ลองแนะนำให้ผมดูหน่อยที่ว่ารถคันนี้ มันแตกต่างจากตัวที่ คุณต้นขี่ยังไง แตกต่างกันยังไงดีกว่า
ถ้าตัวเนี้ยครับ เอา แบบว่าถ้าขับขี่จริงๆผมยังไม่เคยลอง <laughs> ใช่
ยังไม่เคยลองอ๋อมันใหม่มากนะฮะท่านผู้ชมใหม่
ใช่
นะเซลล์เองยังไม่เคยลองเลยเอาแบบ
อ่า ถ้า เท่าที่ดูแบบช่างเขา test เขาลองขับขี่อะไรพวกเนี้ย
ครับ
อัตราแรงบิดพวกเนี้ยมันจะดีกว่า250ใช่
ด้วยเครื่องที่ใหญ่กว่า
แล้วก็ ใช่ใช่
ขนาดเครื่องเป็น300 ซีซีนั่นเองนะฮะจะทำให้อัตราการบิดอัตราเร่งดีกว่า นะครับประกอบกับ น้ำหนักใช่ไหม
อ่า ใช่น้ำหนักเบากว่าครับ
น้ำหนักที่เบากว่าน่าสนใจ นะฮะน่าสนใจ ผมเหมือนว่ารุ่นนี้มีการเปลี่ยนตำแหน่งนิดๆหน่อยๆนะครับของรูปแบบของเครื่องยนต์ของรูปแบบของหม้อน้ำหรือต่างๆใช่ไหม
หม้อน้ำใช่
เปลี่ยนยังไงบ้างครับเซลล์ต้น
ก็ หลักๆคือเปลี่ยนจากหม้อน้ำปกติจะอยู่ฝั่ง ฝั่งซ้าย
ติดอยู่ฝั่งซ้ายของผู้ขับขี่นะ
ใช่ใช่จะย้ายมาขาฝั่งขวาใช่
อ๋อ ย้ายมาอยู่ฝั่งขวา
เพราะว่าไอ้ที่สาเหตุที่ทาง
นี่ตรงนี้
Honda ย้ายมาคือ หลักๆส่วนมากคนเราถ้าจะล้ม
ครับ
จะล้มฝั่งซ้ายกัน
อ๋อเอามีเหตุผล
Honda เขาจะ ประมาณ เขาเห็นข้อดีข้อเสียส่วนนี้
คือเขาอ๋อเขาคิดค้นมาแหละเขาคิดค้นเขาวิจัยมาแหละว่าคนส่วนใหญ่เวลาขี่มอเตอร์ไซค์ทรงอย่างเงี้ยจะล้มฝั่งซ้าย
ใช่ใช่ ใช่
อ๋อแล้วคือหม้อน้ำมันเป็นชิ้นส่วนหนึ่งที่สำคัญ
ใช่
สำคัญในตัวรถคือถ้าล้มไปปุ๊บนี่รู้เรื่องแพงไหม
ตัวนี้น่าจะประมาณไม่เกิน2,000นะ
แพง ไม่เกิน 2,000 ก็ถือว่าแพงนะครับถือว่าเป็นอะไรชิ้นหนึ่งที่แพง
ใช่ใช่ใช่
นะฮะในระดับหนึ่งคือล้มครั้งหนึ่งมูลค่า 2,000 อ่ะคุณผู้ชมคิดดูกันนะฮะอ่ะต่อไป นะครับมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างอ่ะเท่าที่ดูพื้นฐานเนี่ยนะที่ผมสังเกตเห็นนะจะเป็นโครงใช่ไหม จะเป็นในส่วนของโครง
โค โครง ออกแบบใหม่
แบบใหม่
ดีไซน์ใหม่ เพื่อให้กับน้ำหนักที่เบาขึ้น
อ๋อน้ำหนักเบา
แล้วก็
นะฮะ
ไฟ
ไฟ
เป็น LED
อ่ะเปิดดูได้ไหมเปิดดูได้ไหมอ่ะเซลต้นเปิดดูให้ผมหน่อย
หน้าหลัง ลองเปิดได้ครับลองเปิดได้ลองเปิด
นั่น โอ้แต่ไฟหน้านะเท่าที่สังเกตนะครับมีความสว่างนะครับแล้วก็เป็นไฟ LED นะแล้วก็ดีไซน์ที่สวยนะครับ
ดูเป็นไฟเล็กๆแต่มีความสว่างครับ
เหมือนนี่ไฟสูงหน่อยนั่นนะฮะมีไฟสูงโอเค โอเค
ต่อมาคุณหนึ่งอาจจะยังไม่เห็น
ครับ
หน้าจอใหม่
หน้าจอใหม่อ่ะมา เอามาดูหน้าจอใหม่ยังไงฮะยังไง
หน้าจอตัวนี้ จะเป็นหน้าจอที่ บอก เกียร์เข้ามาแล้ว
อ๋อมีตำแหน่งเกียร์เพิ่มเข้ามาครับ
แล้วก็จะบอกครบถ้วนกว่าเดิมด้วยจากเดิมคือใช่
มีความละเอียด
จากเดิมมันจะบอกแค่ ไม่รวมทริป A ทริป B แค่นี้ ของตัว250
เรียกว่าหน้าปัดใหม่เรือนไมล์ใหม่นี่คือความละเอียดมันมีมากขึ้นกว่าเดิม
ใช่ ใช่
นะแล้วก็มีตำแหน่งเกียร์เพิ่มมานะครับนี่มีตำแหน่งเกียร์เพิ่มมาที่หลงเกียร์ใช่ไหมกำลังขึ้นเนินดอยอยู่เลย ปื๊ดปื๊ดปื๊ดสับเกียร์ว่าวปั้งอ้าวเฮ้ยตำแหน่งไหนแล้วลืมนะ
อ่ะ
อาจล้มได้อันนี้ก็มีตำแหน่งเกียร์บอกเพื่อ
ใช่ ใช่ใช่
เพิ่มความแม่นยำในการขับขี่มากขึ้นเพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่มากขึ้นนั่นเอง
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ตัวถังนะครับที่ผมสังเกตเห็นตรงนี้เลยก็คือตัวถังน้ำมันตรงนี้
อ่า
ดูแบบกระชับนะดูแบบกระชับอ่ะแล้วว่าไหนๆละ ขอฝากถึงนิดนึงนะครับเดี๋ยวให้ คุณต้นเซลล์ต้นเนี่ยส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
ผม166ครับ
166นะครับประคองรถให้ผมหน่อยประคองรถผมหน่อย ครับ อ่ะอยากให้คนที่นะมาตรฐานชายไทยนะครับส่วนสูง 166 อย่างเซลล์ต้นนะลองขึ้นควบคันนี้ดูแล้วก็ ลองดูกันว่า ตำแหน่งการนั่ง position การนั่งแล้วก็การวางเท้าเนี่ยลักษณะเนี่ยเป็นยังไงสำหรับคนที่เป็นมาตรฐานชายไทยสูง 166 นะครับ เดี๋ยวรถใหม่จริงๆคือพลาสติกไม่แกะนะครับนะอ่ะลองขึ้นควบให้ ท่านผู้ชมดูนิดนึงฮะว่า
ที่ไม่แกะกลัวรถเขาเป็นรอยครับ
ใช่วันนี้เขาไปหลอกแล้วขอด้วยก่อน ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยมีเจ้าของแล้วด้วย นะครับมีคนซื้อไปแล้วด้วยคือจริงๆอ่ะไหนก็ก่อนจะนอกเรื่องอ่ะ
เดี๋ยว ขออนุญาตเจ้าของนะครับถ้าดูคลิป
ขออนุญาตนะครับขออนุญาต นะฮะ
อ่า
ขึ้นให้ดูหน่อยว่าส่วนสูงกับ
ขึ้ นง่ายๆครับ
ว่าส่วนสูง ลองเอาเท้าลงสองข้าง เท้าสัมผัสกับพื้นประมาณ
แบบนี้ ใช่ ประมาณอุ้งเท้าครับทั้งสองข้างเลย
อุ้งเท้า ประมาณ 30%
166 นะครับ ก็ถือว่าขับสบาย
ไม่สูงมากตามส่วนสูงของมาตรฐานคนไทยเราก็จะสูงประมาณนี้นะครับ นะฮะ ก็ถือว่าอยู่ใน position ที่นั่งสบายขับขี่สบายขับขี่สบายกว่ารถช่างขับขี่สบายกว่ารถเซลต้นหรือเปล่าหรือว่า
น้ำหนักมันเบากว่าครับ
น้ำหนักเบากว่านะฮะนี่คือที่สำคัญของรถที่เอาไว้สำหรับ adventure เอาไว้สำหรับ ขึ้นภูเขาขึ้นดอยหรือเข้าป่าต่างๆนะฮะที่สำคัญเลยคือน้ำหนักมันต้องเบาเพราะว่ารถพวกนี้คือใช้ ในการเข้าป่าเข้าดอยคือมันจะต้องเจออุปสรรคนะครับในหลายๆรูปแบบเพราะฉะนั้นน้ำหนักที่เบาเนี่ยจะทำให้ได้เปรียบนะฮะในการขับขี่ ทั่วไป หรือขับขี่บนในทางป่าทางดินนั่นเองนะฮะที่เขาเรียกกัน นะ ผ่านไปนะครับสำหรับเจ้า CRF 300L ตัวเนี้ยราคาย้ำราคาอีกครั้งนะฮะจะอยู่ที่ 145,800 บาทนะครับของแถม เหมือนจะเยอะเหลือเกินนะของแถมมันจะเยอะเหลือเกินของแถมเนี่ยจะมีให้เลือกรับอยู่ประมาณ5รายการ
ใช่
นะครับนะก็จะมีอะไรบ้างนะ
มีหมวกกันน็อกเสื้อยืด
หมวกกันน็อกหมวกเสื้อยืดนะครับแล้วก็
แล้วก็
มีอะไรอีกนะ
เสื้อยืดผ้าห่ม
โอ้เป็นเสื้อผ้าห่มเสื้อกับผ้าห่มนะฮะแล้วก็
ต่อไปแล้วก็
เดี๋ยวขอโทษทีพอดีมันเยอะเกินนะฮะจำแทบไม่ไหวอ่ะ เอาชัดๆเลยนะครับก็คือเป็นเสื้อยืดนะครับบวกหมวกกันน็อกนะฮะหมวกกันน็อกก็เป็นหมวกกันน็อกแบบเต็มใบเปิดหน้าเนาะแล้วก็ อย่างที่2เนี่ยให้เลือกรับเนี่ยก็จะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตนะครับกับผ้าห่มขนาด6ฟุตโง่ไม่ธรรมดา อีกอย่างหนึ่งนะครับหรือจะเลือกรับเป็นพัดลมไอน้ำนะฮะเพราะหน้าหนาวก็ใกล้จะหมดแล้ว นะพอหน้าหนาวใกล้จะหมดแล้วพัดลมไอน้ำไม่สำคัญนะครับพอเข้าหน้าร้อนปุ๊บนี่ต้องการแล้วหรือนะครับจะเป็นหม้อทอดไฟฟ้า นะโอ้ขนาด 3.8 ลิตร นะครับหรืออันสุดท้ายนะครับเลือกรับเป็นนาฬิกา Xiaomi แบรนด์ 5 นะ น่าสนใจทั้งนั้นเลยและที่สำคัญคือเราฟรี ค่าจดทะเบียนพรบอยู่แล้วนะครับสำหรับรถทุกคันที่ออกกับ Honda Big Wing ของเรานะฮะต่อไปเลยเพื่อไม่ให้การเสียเวลา ชายกลาง ชายกลางตระกูล CRF 300 นะครับไม่พูดถึงไม่ได้คันนี้
หมวกตรงนี้
แรลลี่
หมวกตรงนี้ไม่ใช่นะครับ <laughs> หมวกตรงนี้ ตรงที่วางตรงนี้ถ้าอยากได้ต้องซื้อนะครับ
อ้าวเซลล์นะ top sale เชื่อผมขายแล้วนะฮะเริ่มขายแล้วเอาราคาเท่าไหร่คุยราคาเข้าไปไหนๆก็
ตอนนี้จะอยู่ที่ 2,690 บาท
2,690 และได้หมวก H2C นะฮะวัสดุอย่างดีแบบนี้
ใช่นี้
อันนี้รุ่น Laser รุ่นนี้ผมใช้อยู่ นะ
ดีไหมครับ
ดีครับดีมากคือน้ำหนักถือว่าเป็นน้ำหนักเป็นหมวกกันน็อกที่น้ำหนักปานกลาง นะครับ น้ำหนักปานกลางเนี่ยมันดียังไงคือถ้าบางทีเนี่ยโดยส่วนตัวผมนะ
ครับ
ถ้าเป็นหมวกกันน็อกที่หนัก จนเกินไปเราก็จะทำการหันหรือขยับคอหรือการขับขี่เนี่ยมันจะลำบาก หรือถ้าเป็นหมวกกันน็อกที่มันเบาจนเกินไป
ครับผม
นะครับในลักษณะที่เราขี่ไปด้วยความเร็วสูงๆเนี่ยแล้วเราหันเนี่ยมันมีโอกาสที่หมวกกันน็อกจะ เขาเรียกว่าขยับ
บิด
บิดทำให้ปิดตาหรือทำให้เกิดอุบัติเหตุนะแต่ใบเนี้ยคือน้ำหนักปานกลางกำลังดีนะครับเลือกไซส์หมวกกันน็อกให้ถูกต้องนะแค่นั้นปลอดภัย
ง่าย
นะครับนี่
ขับทั้งตัวนี้ ขับทั้งกลางวันกลางคืนได้ใช่ไหม
ได้ได้ใช่
ใช่ไหม
นี่พิเศษที่พิเศษของรุ่น Laser H2C Laser ตัวเนี้ยคือมินิฮะ นะ นี่ขยับเล่นอย่างเงี้ยทั้งวันเลยเนี่ย กลางคืนกลางวันกลางคืนกลางคืนกลางวัน
เอาพอแล้วครับ พอแล้วครับหมวกขายหมวกขายหมวกขาย
โทษทีโทษทีนะฮะคือเขามีนี่ครับแว่นบังแดดฮะเอาไว้สำหรับขับขี่ตอนกลางวันหรือแดดเข้าตาเราก็สามารถปิดแว่นตรงนี้ลงมา ปิดแว่นตรงนี้ลงมาได้นะครับ เกิดผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะฮะ ไม่เป็นไรเพราะว่าหมวกนี้เป็นหมวกมอเตอร์คอร์สนะเป็นธรรมดานะครับเอาเรามาดู ตัว CRF 300L Rally ตัวนี้นะครับในส่วนของบล็อกเครื่องเนี่ยก็จะเป็นบล็อกเครื่องของ บล็อกเครื่องเดียวกันนะกับเจ้า CRF 300L ตัวนั้นแหละนะครับแต่ว่า ขึ้นชื่อว่าเป็น Rally แล้วเนี่ยมันก็จะ ใหญ่ขึ้นนะครับดูแบบทะมัดทะแมงนะฮะแล้วก็มี windshield นะครับมี windshield ตัวนี้นะแล้วก็ รูปลักษณ์ก็จะใหญ่คือเอาง่ายๆถ้าเป็นตัว 300L เนี่ยจะเหมาะสำหรับเข้าป่าทางดิน นะถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ จะไม่ค่อยเหมาะกับ ทางตรงไกลๆหรือการเดินทางไกลๆเพราะว่า รถที่น้ำหนักเบาเนี่ยเวลาเราขี่ไกลๆไปด้วยความเร็วสูงๆเนี่ยมันจะมีอาการ เป็นปกติอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการใช้งานของรถเจ้าตัว CRF 300L ตัวเล็กเราเนี่ยมัน เหมาะที่สุดคือการเอาไว้ adventure ตาม Print ad ของเราตรงนั้นเลยนะฮะคือเข้าป่า โดยสโลแกนที่ขึ้นชื่อว่า CRF 300L there's no end of the road นะครับคือไปได้ทุกที่ที่ไม่มีทางนั่นเองนะครับส่วนคันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่า CRF 300 Rally เนี่ยเป็นรถที่ใหญ่กว่าเจ้า 300L น้ำหนักเยอะกว่า 300L จึง เหมาะ กับการเดินทางระยะไกลๆได้ด้วย นะครับแต่ไม่ใช่ว่าจะเข้าป่าเข้าดอยไม่ได้นะฮะก็คือสามารถเข้าป่าเข้าดอยได้เหมือนกันนะครับด้วยสมรรถนะเครื่อง 300 นะครับแล้วก็คือมันผมจะได้คอมเมนต์อย่างหนึ่งตัวเจ้า CRF 300 Rally ตัวเนี้ย ผู้ขับขี่เนี่ย จะต้อง มีส่วนสูงนะครับมีส่วนสูงระดับหนึ่งอะต้องเป็นคนที่สูงในระดับหนึ่งนะครับถึงจะสามารถขี่ได้โดย เขาเรียกว่า ขี่ได้โดย สะดวกนะจะมีความสะดวกเพราะว่าโดยตัวรถเนี่ยครับ มันสูง นะฮะโดยตัวรถเนี่ยมันสูงเพราะฉะนั้น ก็คืออย่างน้อยๆถ้าเป็นคนที่รูปร่างเล็กไม่ได้สูงนะครับ ก็จะต้องอาจจะต้องใช้ทักษะในการขี่รถสูงๆแบบนี้หน่อยนะฮะเรามาดูกันดีกว่าครับว่า เจ้า CRF 300 Rally ตัวเนี้ย มันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆนะฮะเพราะว่านี่ครับเหมือนเดิมฮะ เหมือน CRF 300L คือตำแหน่งหม้อน้ำเปลี่ยนมาเป็นฝั่งขวานะครับก็อย่างที่เรียนไปเบื้องต้นเพราะว่า นะฮะเขาได้คิดค้นมาแล้วนะครับทาง Honda ได้คิดค้นมาแล้วว่าโดยปกติแล้วอุบัติเหตุวิธีการลักษณะของการล้มเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้ขับขี่จะล้มไปในฝั่งซ้ายนะฮะ นะ อ่ะพูดถึงราคากันเลยดีกว่านะครับคันนี้ ราคาจะอยู่ที่ 172,200 บาท นะฮะของแถมเลือกรับเหมือนกันหมดเลยนะครับคันนี้เสียดายฮะท่านผู้ชมผมมันไม่ได้ต่อแบตไว้นะครับเพราะเป็นรถใหม่ยังไม่มีเจ้าของ นะฮะถ้าสนใจจับจองกันได้นะครับเข้ามาคุยกับ พนักงานขายหน้าร้าน Bigwing กันได้มาคุยกับเซลล์ต้นหรือเซลล์ท่านอื่นๆได้นะครับ ก็คือ ถ้าคันนี้มีเลยนะครับเซลล์ต้นคันนี้คือ
มีเลยครับ
พร้อมขายเลยนะครับคือถ้ามีลูกค้าเข้ามาก็คือ
ใช่เลย
หมายถึงว่าจ่ายตังค์ขี่ออกไปได้เลยอย่างนี้ดีกว่าคันนี้นะฮะแต่คันนี้ต้องขอโทษด้วยเพราะว่ามีลูกค้าไปแล้ว นะแต่คันนี้สามารถรับไปได้เลยแล้วคันนี้ คือมัน จริงนะคือ CRF 300 เนี่ย จองกันมาเยอะมาก นะฮะ มีลูกค้าที่ติดค้างอยู่ไหมของเซลล์ต้นมี
มีเยอะเลยประมาณ10 กว่าราย
10 กว่ารายนะฮะคือรีบหน่อย นะครับถ้ารีบเข้ามาจองตอนนี้ก็จะได้ก่อนรถมาก่อนได้ก่อนแน่นอนนะครับคือมันเป็นรถที่ มันเป็น all new CRF 300L กับ Rally เนี่ย มันใหม่พอคนก็อยากได้คนอยากได้เยอะปุ๊บคนก็จองเยอะพอคนจองเยอะรถผลิตไม่ทันนะฮะ ก็รีบหน่อยนะฮะถ้ารีบเข้ามาซื้อรีบเข้ามาจับจองกันก่อนรถมาก่อนก็ได้ขี่ก่อน
ใช่
นะครับ โอเค นะวันนี้ก็ พอหอมปากหอมคอเหมือนเดิมนะครับว่า จะมาทำความรู้จัก CRF 300L แล้วก็ CRF 300 Rally กันไปบ้างแล้วนะฮะถ้าลูกค้าอยากเข้ามานะครับหรืออยากเห็นตัวจริงนะสามารถเข้ามาได้เลยที่ Honda BigWing เชียงใหม่นะครับ search Google Map มาเลยนะฮะหลัง ใกล้ประตูท่าแพ
ตรงข้ามวัดหมื่นล้านครับ
ตรงข้ามวัดหมื่นล้านนะครับเข้ามาได้เลยถามมาได้เลยติดต่อเซลล์ได้ทุกคนเลยนะครับหรือ เข้ามากดไลค์เพจของเรานะครับ Honda BigWing เชียงใหม่นะครับติดตามข่าวสารต่างๆได้โปรโมชั่นต่างๆได้นะครับนอกเหนือจาก การซื้อรถแล้วเราก็จะมีกิจกรรมต่างๆสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถของเราไป
ออกรถ ใช่ใช่
ที่ออกรถของเราไปก็จะมีกิจกรรมต่างๆลูกค้าก็สามารถเข้ามา ติดตามได้มาดู รูปถ่ายมาดูคลิปวิดีโอต่างๆได้นะครับ โอเค วันนี้พอแค่นี้ก่อนครับ <laughs> สำหรับวันนี้สบายๆฮะสวัสดีครับ
ไม่รู้จะพูดอะไร